สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการจัดมณีเวชสัตว์สี่เท้า เริ่มจากการจัดนิ้ว ให้ดึงนิ้วยืดมาตรงๆนะคะ ทำทุกนิ้วเลย ทั้งหมด 5 นิ้ว เสร็จแล้วมาจัดข้อต่อด้านบนนะคะ คือข้อนี้ ข้อนี้จะมีลักษณะเป็นบานพับแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มือข้างนี้ค่ะ ประคองข้อไว้นะคะ แล้วจับยืดข้อตรงๆค่ะ แล้วก็พับลง ทำประมาณ 3 ครั้งนะคะ ในแต่ละข้อนะคะ อาจจะได้ยินเสียงกึบกับของกระดูกบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นข้อถัดไปค่ะ ก็คือข้อนี้ค่ะ ข้อนี้จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวที่ยืดหดได้นะคะ เช่นเดิมค่ะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ประคองที่ข้อไว้ค่ะ แล้วเราก็จับยืดข้อค่ะ ตรงๆ มือข้างนี้จับที่ข้อบนนะคะ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับที่ข้อที่เราต้องการจับ ยืดตรงๆค่ะ แล้วก็งอเข้าทั้งสองข้อเลยนะคะ แล้วก็ยืดตรงๆ แบบนี้ค่ะ 3 รอบ เสร็จแล้วก็ข้อถัดไปค่ะ ที่เหนือขึ้นไปนะคะ ก็คือข้อเท้าด้านหน้านะคะ หมุนกรรเชียงค่ะ ยืดแขนเขาขึ้นนะคะ ยกขึ้นมาแล้วงอค่ะ ทั้งหมด 3 รอบ เสร็จแล้วค่ะ 1 ข้าง ทำอีกข้างหนึ่งเช่นเดิมค่ะ ดึงนิ้วตรงๆค่ะ มือข้างนี้จับประคองขาเขาไว้ ไปตรงๆนะคะ ทำเร็วๆได้นะคะ เหมือนกันกับข้างเมื่อกี้ค่ะ เสร็จแล้วพอมาถึงข้อนี้นะคะ ประคองข้อไว้ จับยืดตรงๆ แล้วก็หักลง ยืดตรงๆ แล้วก็หักลงค่ะ มาถึงข้อนี้ก็ประคองข้อนี้ไว้เฉยๆเลยนะคะ เหยียดไปตรงๆค่ะ แล้วก็งอทั้งสองข้อนะคะ ข้อบนข้อล่าง เสร็จแล้วก็มากรรเชียงแขนค่ะ ยืดตรงๆค่ะ แล้วก็งอลงหมุนค่ะ งอลง แบบนี้นะคะ เมื่อเราจัดเสร็จสองขาหน้าแล้วนะคะ เราก็ ท่าชัยโยค่ะ สองข้างพร้อมกันเพื่อจัดให้มันสมดุลนะคะ รวมถึงเป็นการยืดกระดูกสันหลังของเขาด้วยนะคะ จับตรงๆนับค้างไว้ 1-10 ค่ะ ทั้งหมด 3 รอบค่ะ พยายามดันหลังเขาให้ยืดนะคะ แล้วก็ให้กระดูกสันหลังตรงนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ จัดที่นิ้วเท้าก่อนนะคะ ยืดไปตรงๆค่ะ ทุกนิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาถึงข้อนี้ค่ะ เอามือข้างนี้ประคองข้อไว้นะคะ ข้อนี้จะมีลักษณะเป็นบานพับเช่นกัน แต่ว่าเป็นบานพับที่พับขึ้นข้างบนนะคะ ยืดตรงๆเราพับขึ้นค่ะ 3 รอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาถึงข้อนี้ค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากขา หน้านะคะ ขาหลังมันจะต่อกับสะโพกนะคะ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวขาพร้อมๆกับข้อสะโพกนะคะ โดยที่เรา จะเป็นการลักษณะที่เหยียดและงอนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้มือจับตรงข้อนี้นะคะ แล้วเหยียดไปตรงๆค่ะ แล้วก็งอค่ะ เหยียดไปตรงๆ แล้วก็งอค่ะ 3 รอบนะคะ สบายไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปก็ทำข้างถัดไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จัดนิ้ว จัดเร็วๆนะคะ ได้แล้วนะคะ จัดข้อนี้ค่ะ ประคองไว้ แล้วก็ เหยียด แล้วก็พับครึ่งค่ะ เหยียดแล้วก็พับขึ้นค่ะ 3 รอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาถึง ข้อที่ต่อกับข้อสะโพกนะคะ จับเหยียดตรงๆค่ะ แล้วก็งอขึ้นค่ะ ทั้งหมด 3 รอบนะคะ อันนี้จะเป็นการจัดแกนตาชั่งหรือว่ากระดูกสันหลังนะคะ โดยที่เราจะจัดท่าให้เขานอนเป็นท่าแมวหมอบแบบนี้นะคะ ให้ขาหน้าทั้งสองข้างและขาหลังเท่ากันนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่สมดุลสองข้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จับข้างๆกระดูกสันหลังค่ะ นวดเบาๆนะคะ ในขณะที่เราจับไปก็ให้เราสัมผัส ว่า แกนกระดูกสันหลังของเขาอยู่ในแนวตรงหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราพบว่ามันไม่ตรงนะคะ เราสามารถที่จะปรับแกนให้มันตรงได้นะคะ โดยใช้มือนี่นะคะ ค่อยๆนวดข้างๆกระดูกสันหลังนะคะ แต่ว่าการออกแรงก็คือจะให้ขยับให้กระดูกมันตรงขึ้นนะคะ แล้วเราก็ ลูบ หลังเขาเบาๆค่ะ สัก 3-5 รอบนะคะ เริ่มต้นจากการลูบ ขึ้นไปนะคะ กลางหน้าผากอ้อมไปหลังหูนะคะ 3-5 รอบเช่นเดิมนะคะ กรณีที่แมวบางตัวที่เขามีสารคัดหลั่งข้างอยู่ก็จะสะบัดหน้าแบบนี้แหละค่ะ บริเวณถัดไปก็คือขอบกระดูก ขอบตานะคะ บริเวณหน้าผากเขานะคะ เราก็ลากไปนะคะ มันจะมีร่องกระดูกอยู่ตรง หน้าผากนะคะ แล้วก็ ขอบตาด้านล่างค่ะ หรือว่าโหนกแก้มนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็มาจมูกค่ะ เราก็ดูด้วยนะคะว่าจมูกมันเบี้ยวไหมนะคะ ออกแรงข้างๆแล้วก็ดึงมาที่ปลายนะคะ แมวบางตัวที่มีน้ำมูกนะคะ เป็นเพราะว่าจมูกมันเบี้ยวนะคะ